ภาพยนตร์เป็นสื่อที่ได้รับความนิยมมานานเป็นหลักร้อยปีแล้ว เริ่มต้นจากการที่มันเป็นสื่อบันเทิงในราคาที่จับต้องได้ สะสมความนิยมผ่านกาลเวลามาเรื่อยๆจนภาพยนตร์ไม่ได้อยู่เพียงแต่ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น อิทธิพลของภาพยนตร์มันกระจายตัวไปอยู่ในทุกที่ จะหันไปทางไหนก็เจอ หันไปหาคนแปลกหน้าที่พยายามจะทำความรู้จักเรา ก็ยังถามเรื่องภาพยนตร์ที่ชอบที่สุด เปิดหนังสือของลุงคนนี้อ่าน ก็เจอ quote จากภาพยนตร์ เล่นเกมของลุงคนนี้ ก็ยังเจอ cutscene ที่ยาวอย่างกับภาพยนตร์เลย อ่าน manga ของพี่คนนี้ อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่พี่เลยเนี่ย อ่าน manga ของลุงคนนี้ ก็อัด reference จากภาพยนตร์ลงไปเพียบเลย และวันนี้ผมจะมาพูดถึงผลงานของศิลปินคนหนึ่ง ที่ทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นภาพยนตร์ที่ผิดที่ผิดทาง เพราะมันดันมาอยู่ใน manga มัน unique และพิเศษจนสามารถเรียกมันได้ว่าเป็นภาพยนตร์บนจอกระดาษ เขาคนนั้นคือ FujimotoTatsuki เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อน FujimotoTatsuki เป็นเจ้าของผลงานชื่อดังที่ได้รับการดัดแปลงเป็นอนิเมะทั้งเรื่องยาวเป็นอนิเมะซีรีส์คือ ChainsawMan และเรื่องสั้นเป็นอนิเมะฉายโรง LookBack ก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องยาวอย่าง Fire Punch ที่มีการพูดถึงภาพยนตร์ด้วย setting ในโลก Post Apocalypse แต่นอกเหนือจาก reference ต่างๆ นานา และเนื้อหาที่สอดแทรกความเคารพถึงภาพยนตร์ ผลงานของฟูจิโมโตะมีความเป็นภาพยนตร์ในรูปแบบ manga ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อน ภาพยนตร์และ manga หรือมันก็คือ comic ในสไตล์ของญี่ปุ่น เป็นสื่อที่เหมือนและแตกต่างกันในหลาย ๆ อย่าง ภาพยนตร์เหมือนกับ manga ตรงที่อยู่ภายใต้ visual art ศิลปะที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเราเอง manga เป็นสื่อที่นำเสนอด้วยการวาดบนกระดาษ หรือในปัจจุบันก็วาดบนคอมพิวเตอร์ มีการแบ่งช่องเป็น panel เล่าเรื่องราวไปข้างหน้าตามช่องที่แบ่งไว้ ต่างจาก comic manga เป็นการดัดแปลง comic มาเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่น ที่มีการอ่านหนังสือเป็นแนวตั้ง แถวขวาไปซ้าย manga ก็เลยอ่านจากช่องขวาไปซ้าย เช่นเดียวกัน ภาพยนตร์คือศิลปะที่เล่าเรื่องด้วยการนำเสนอชุดภาพนิ่ง ที่มีความเร็วมากพอจนสามารถหลอกตามนุษย์ได้ว่าเป็นภาพเคลื่อนไหว ความช้าหรือไวของภาพเคลื่อนไหวที่แสดงออกมา ขึ้นอยู่กับความเร็วในการฉายภาพที่แตกต่างกัน การเคลื่อนไหวคือหัวใจของภาพยนตร์ครับ เป็นสิ่งที่ทำให้สื่อนี้แตกต่าง และการเคลื่อนไหวจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีเวลาเป็นตัวกำหนดว่าภาพยนตร์จะเคลื่อนไหวอย่างไร โดยส่วนมากภาพยนตร์ฉายด้วยความเร็ว 24 เฟรมต่อวินาที ทีนี้ฟูจิโมโตะนำความหลงใหลในภาพยนตร์ศิลปะที่มีการเคลื่อนไหวเป็นหัวใจหลัก มาฉายลงบนแผ่นกระดาษแทนจอเงินยังไงกันล่ะ เพราะ manga เป็นสื่อที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย ใน manga ของฟูจิโมโตะเขาใช้ช่องหรือ panel มาเล่าแทนเฟรมภาพยนตร์ มักจะใช้ช่องจำนวนมากในการฉายให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวที่วาดแตกต่างกันตามลำดับช่องไปเรื่อยๆ การมีช่องของ manga ก็แทนการตัดต่อภาพยนตร์ไปในตัว ฟูจิโมโตะจึงสามารถแสดงออกทางภาพให้เหมือนเทคนิคที่เรียกว่า match cut คือการตัดต่อที่ตัดช็อตที่มีองค์ประกอบภาพเหมือนหรือใกล้กันใช้ในการข้ามฉากหรือเวลาในเรื่อง การอ่าน manga ของฟูจิโมโตะให้ประสบการณ์ทางภาพยนตร์แบบที่ unique กว่าที่ไหนๆ จะเป็น manga ในแบบทั่วไปก็ไม่ใช่ หรือจะเป็นภาพยนตร์ก็ไม่เชิง manga ไม่อยู่ภายใต้เวลา แน่นอนว่าของฟูจิโมโตะก็ไม่เว้น มันไม่มีเวลามากำหนดความเคลื่อนไหวใน manga ของฟูจิโมโตะ แต่การเคลื่อนไหวเกิดขึ้นด้วยการกวาดสายตาอ่านไปตามช่องของคนอ่านแต่ละคนเอง จึงทำให้เกิดช่องว่างที่คนอ่านแต่ละคนจะจินตนาการการเคลื่อนไหวเป็นของตัวเอง ดังนั้น manga ของเขาไม่ได้อยู่นี้แค่ในวิธีของการเล่าเรื่องเท่านั้น แต่เป็นประสบการณ์ทางภาพยนตร์แบบไม่คาดคิดที่แตกต่างไปในแต่ละคนด้วย ตัวอย่างที่ดี เป็น masterpiece ของฟูจิโมโตะที่ควรหยิบยกมาพูดถึง จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ นอกจาก Goodbye Eri เรื่องสั้นที่มีทั้งความเป็นภาพยนตร์ และเนื้อหาที่เป็นการแสดงออกถึงพลังของภาพยนตร์ด้วย มันเป็นจุด peak ในการฉายภาพยนตร์ลงบนจอกระดาษของฟูจิโมโตะเต็มไปด้วยประสบการณ์ทางภาพยนตร์ในที่ที่คุณคิดไม่ถึง ตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้าย เน้นการเล่าแบบภาพยนตร์ และมีการเคลื่อนไหวไปทั้งเรื่อง มีชีวิตชีวาในตัวของมันเอง มีเนื้อหาเกี่ยวกับภาพยนตร์ บวกกับสไตล์ที่มีความกวนตีนเป็นเอกลักษณ์ของฟูจิโมโตะอยู่แล้ว และเนื้อเรื่องที่กินใจ รวมกันทำให้ Goodbye Eri กลายเป็น masterpiece ของฟูจิโมโตะของแท้ ความเป็นภาพยนตร์บนจอกระดาษในงานของฟูจิโมโตะมันสูงมากๆ และมันก็ unique มากด้วย จนเป็นที่นิยม แล้วก็ได้รับการซื้อลิขสิทธิ์ไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์อนิเมะถึง 2 เรื่อง แม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะทำออกมาได้ดี แต่ความ unique จาก manga ต้นฉบับ มันก็ทำให้อนิเมะมันออกมาไม่ดีเท่าที่ควรถ้าเทียบกับประสบการณ์ที่เคยได้รับมาจากใน manga อย่างน่าเสียดาย ผมไม่ได้บอกว่าอนิเมะทั้ง ChainsawMan และ LookBack มันทำออกมาได้ไม่ดีนะครับ แต่การทำเป็นแอนิเมชันออกมาเนี่ย มันไม่เหมือนกับความคาดหวังที่เราเคยได้รับจากประสบการณ์เดียวกันกับต้นฉบับ ถ้ามองในตัวอนิเมะเพียวๆ ทั้งสองเรื่องอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม ด้วยเทรนด์ในการทำอนิเมะปัจจุบันที่ใช้ 3D เข้ามาช่วยในการทำแอนิเมชัน ทำให้การเคลื่อนไหวมันออกมาไม่ได้ smooth เหมือนยุคตอนที่เราดู 2D ล้วนๆ แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันช่วยประหยัดต้นทุน ทั้งเรื่องเวลา และค่าจ้าง animator แถม 3D ที่ใช้ก็ไม่ได้แข็งกระด้างแบบตอนที่เราดูอุลตร้าแมน ของ Netflix สรุปก็คืออนิเมะทั้งสองเรื่องมันออกมาดีครับ เนื้อเรื่อง ใจความมันคงอยู่ โดยเฉพาะ LookBack ที่ยังถ่ายทอดออกมาได้อย่างลึกซึ้งกินใจ เพียงแต่การเคลื่อนไหวมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคาดหวังไว้ จากประสบการณ์ทางภาพยนตร์ที่ได้รับมาแบบผิดที่ผิดทางใน manga หลายคนอาจจะชอบก็ได้ครับ เพราะตอนอ่านแล้วรู้สึกว่ามันควรมีการเคลื่อนไหวแบบนี้ ตรงกับที่ผู้กำกับอนิเมะคิดไว้ก็ได้ อย่างไรก็ดีครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์ เป็นความคิดเห็นของผมเพียงเท่านั้น มันอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลย ผมอาจจะ over analyze จนสมองบวมไปคนเดียวก็ได้ แค่อยากจะมานำเสนอเรื่องที่น่าสนใจนี้ให้ทุกคนได้รับรู้กัน สำหรับใครที่ฟังจนถึงตอนท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากครับ คุณเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมมากๆเลย เพราะไม่คิดว่าใครจะมาฟังจนจบ สำหรับช่องนี้ครับ NKON ผมจะทำการวิเคราะห์วิจารณ์ แสดงความคิดเห็นต่อสื่อที่เกี่ยวกับเรื่องเล่า แต่ไม่ใช่เรื่องดราม่า แบบจ๋าๆเรื่องผัวเมียนะผมไม่ถนัด หลักๆคือเรื่องภาพยนตร์ที่ผมสนใจมากเป็นพิเศษ วิดีโอเกม ก็มี manga อนิเมะ หนังสือ แต่ไอ้ manga อนิเมะหนังสือนี่อาจจะไม่ใช่เรื่องหลักเนาะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นอะไรอื่นๆที่ผมอินผมเล่าได้ ส่วนคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ก็อยากให้กด sub กันเอาไว้จะได้ไม่คลาดกันเพราะว่าเตรียมตัวไว้อยู่แล้ว ว่าจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆยาวๆ ขอบคุณทุกคนที่แวะผ่านเข้ามาครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคราวหน้า สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ